ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีทุกท่านยามมื้อเช้านะครับ มื้อนี้ผมขึ้นมาสวนแต่เช้าครับ ประมาณ 6 โมงกว่าๆ นะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวครับ เป็นช่วงที่ต้นเงาะกำลังจะออกดอกนะครับ นี่ ประกอบกับช่วงนี้หมอกลงครับ ตอนเช้าหมอกลงหลาย ลักษณะแบบนี้นะครับ เท่าที่ผมสังเกตมา 2 ปีแล้วนะครับ พวกหนอนเจาะลำต้น แมลงเจาะลำต้น เจาะต้นเงาะนะครับ ก็จะลงต้นเงาะเฮาคือกันนะครับ อย่างมื้อนี้ผมขึ้นมา มาเห็นต้นแรกนี่เจอเลยครับ นี่ครับ ลักษณะ นี่ เห็นขุยมันบ่ครับนี่ ที่มันเจาะออกมานะครับ มาค้างอยู่ใบนี่ ส่วนตรงที่มันเจาะนี่ก็คือตรงนี้ครับนี่ นี่ นี่ครับ แสดงว่ายังมีโตอยู่ข้างในครับ มันเจาะตรงนี้รัดกันนะครับพี่ เดี๋ยวกิ่งนี่ก็จะตายไปครับนี่ เสียหายหนักครับแบบนี้ เฮ็ดให้ต้นเงาะเฮา เฮ็ดให้กิ่งต้นเงาะเฮาตายครับ มันเจาะเนี่ย มันเจาะเข้าไปข้างในนะครับ พวกท่อน้ำลงน้ำเลี้ยงต้นไม้นี่ตาย กิ่งนี่ก็จะต้องตายไปครับนี่ นี่ อีกบ่กี่มื้อก็จะแห้งเข้าครับนี่ วิธีการแก้ไขครับ ถ้าเห็นแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ ยาฆ่ามดฆ่าปลวกนี่แหละ ฉีดเข้าไปใน นี่ ในฮูมันเลยครับนี่ ฉีดเลยครับ เห็นบ่ครับ มันเจาะ ผมฉีดข้างบนนี่มันออกสองสามปล่อง สองสามฮูครับ <laughs> ฉีดให้มันตายในนี่นะครับนี่ อ้าว หนอนตาย กิ่งต้นไม้เฮาก็ต้องตาย <laughs> เพราะว่ามันเจาะ จั่งใดก็ต้องตายครับ นี่ ถ้าเป็นกิ่งใหญ่แบบนี้นะครับ นะ เป็นกิ่งใหญ่แบบนี้อาจจะบ่ตายครับ แต่ว่าจะเสียหาย นี่ครับ ลักษณะแบบนี้ สิเสียหายแบบนี้ครับนี่ ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ๆ แบบนี้ แต่ถ้ากิ่งน้อยแบบนี้ เดี๋ยวบ่ดนก็ตายครับนี่ ช่วงหมอกลงยามมื้อเช้าช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ต้นเงาะออกดอก หมอกลงตอนเช้าๆ นี่ เฮาสิสังเกตเห็นได้เลยครับ พวกแมลงพวกนี้ พวกหนอนพวกนี้ มักมาเจาะต้นเงาะ นี่ครับ เป็นปัญหาของชาวสวนเงาะครับนี่ ถ้าเห็นแบบนี้ต้องรีบแก้ไขครับ เพราะฉะนั้นต้นเงาะเฮานี่ตายครับ นะ เจาะกิ่งใดก็กิ่งนั่นล่ะต้องตาย ในสวนผมเจอไปหลายต้นแล้วครับ เนี่ย นี่ต้นหนึ่งที่ก่อนหน้านั้นนะครับ นี่ กิ่งนี่จนแห้งไปครับนี่ เนี่ยมันเจาะอยู่ช่วงนี้ครับ นะ กิ่งนี้ก็ต้องแห้งตาย นี่ครับ หม่องหนึ่ง นี่ เป็นปัญหาครับ อย่างที่ผมบอกแหละ ก็ต้องเบิ่งทุกมื้อครับ ขึ้นมาเบิ่งทุกมื้อช่วงนี้ครับ หมอกลงแล้วก็หนอนพวกนี้ พวกแมลงพวกนี้ก็จะลงคือกันครับ ช่วงอากาศเย็นๆ หนาวๆ นะครับ ช่วงเงาะกำลังออกดอกนะครับ วิธีการสังเกตก็คือ กิ่งต้นไม้เฮามันสิเป็นเปียกๆ ครับ เหลียวมาก็เห็นแต่ไกลเลยแหละ นี่ครับ นี่ นี่ครับ มันเจาะไปแล้ว ผมบ่ได้ขึ้นมาแค่มื้อสองมื้อครับ นี่ เงาะก็กำลังออกดอกนะครับ ต้องขึ้นมาเลาะเบิ่งครับช่วงนี้ นี่ครับนี่ โอ้ หลายเติบเด้ครับ เนาะ เห็นบ่ครับ มันออกทางพุ้นเลย นี่ ต้องรีบกำจัดครับ เอา เป็นคลิปสั้นๆ นะครับ จะเป็นคลิปสั้นๆ นะครับ มาเตือนพี่เตือนน้องนะครับ ผู้ใดที่ปลูกเงาะ ช่วงนี้แหละครับ พวกหนอนพวกแมลงเจาะต้นไม้ เจาะต้นเงาะเฮามันสิลงครับ ก็ต้องหาเบิ่งทุกมื้อนะครับ ต้นเงาะไผบ่ทันได้ต้นใหญ่ก็อาจจะยังบ่ทันได้มีปัญหาในตรงจุดนี้นะครับ ส่วนต้นเงาะต้นใดที่ต้นใหญ่แล้วนะครับ ก็หนอนพวกนี้ก็มักจะลงนะครับ นี่ ถ้ามันลงแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ ถ้ากิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่ที่มันบ่ตาย แต่ว่ามันสิเสียหายครับ เห็นบ่ครับ นี่ ถ้าเป็นกิ่งน้อยลักษณะนี้ก็คือแห้งตายไปครับ ถ้าเป็นกิ่งใหญ่แบบนี้คือมันบ่ตาย แต่ว่ามันเสียหาย ลำต้นมันเสียหายครับ แต่เท่าที่ผมสังเกตเบิ่งนะครับ ถ้าต้นใดที่มันเคยลงแล้วนะครับ หนอนมันเคยลงแล้ว มันก็จะบ่ลงอีกนะครับ นี่อย่างต้นนี้ครับ ต้นนี้หนอนก็เคยลงครับ ปีที่แล้ว นี่ต้องได้ตัดช่วงนี้ถิ่มนะครับนี่ ปีนี้ก็บ่เห็นครับ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งครับที่หนอนเคยลงครับ นี่ นี่เห็นบ่ครับ เฮ็ดให้ลำต้นเสียหาย แต่ปีนี้ก็บ่เห็นครับ แต่ว่าไปเห็นอยู่ต้นนั่นครับนะ ลงหลายเลยครับ นี่ ผมเบิ่งคักแล้วครับ เป็นหนอนครับ <laughs> เป็นหนอนตัวน้อยๆครับ คล้ายๆว่าคือหนอนเจาะ คือหนอนไม้ไผ่นะครับ เป็นหนอนตัวน้อยๆนะครับ ขาวๆ นี่ เพราะว่าตอนเราฉีดยาเข้าไปนะครับ มันก็จะมีโตมันออกมาครับ ผมก็เลยเอาไม้เขี่ยลองเบิ่ง เป็นตัวขาวๆครับ ตัวขาวๆน้อยๆ เป็นหนอนครับ เป็นหนอน นี่ ก็ต้องเบิ่งแทบทุกต้นนะครับ ช่วงนี้ ถ้างั้นเสียหายครับ ถ้าบ่ย่างเบิ่งทุกต้น เผลอๆเฮาก็จะเห็น เอ๊ะ ต้นไม้ผมกิ่งนี่มันคือตายน้อ ต้องย่างเลาะเบิ่งทุกต้นครับ เอ๊ะ ต้นนี้ขนาดผมเบิ่งแทบทุกมื้อครับ ยังพลาดไปได้นี่ เดี๋ยวกิ่งนี้ก็จะคิดว่าน่าจะตายแล้วครับ กิ่งนี้ ต้นเงาะเฮากำลังออกดอกพร้อมนะครับ ครับ ก็ผ่านมาได้ประมาณ 4-5 มื้อนะครับ ที่ผมถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ ก็มาเบิ่งผลลัพธ์ครับ นี่ก็คือ หลังจากที่ด้วงลงนะครับ หนอนลงนะครับ หนอนเจาะลำต้น ที่ผมถ่ายให้เบิ่งก่อนหน้านั้นนะครับ มื้อนี้ก็ผ่านมาได้แล้วประมาณ 4-5 มื้อ เริ่มแสดงอาการนะครับ ก็คือใบแห้ง ใบเหี่ยว ใบเหลืองนะครับ สรุปแล้วก็คือกิ่งนี้นะครับ เริ่มจะตาย เพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงถูกเจาะนะครับ นี่ครับ มันเจาะตรงนี้นะครับ นี่ นี่ครับ เจาะลำต้นเลยครับ เจาะกิ่งนี่เลยครับ กิ่งก้านนี่แหละ ก็เลยเฮ็ดให้กิ่งนี่ตายนะครับ นี่ก็ต้องได้ตัดถิ่ม นี่เสียหายเลยครับนี่ นี่คือภัยของต้นเงาะนะครับ หนอนก็จะลงช่วงนี้แหละครับ ช่วงฤดูหนาวนี่แหละนะครับ ช่วงเงาะกำลังออกดอกนะครับ นี่ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้เบิ่งดีๆนะครับ ขึ้นมาเบิ่งแทบทุกมื้อก็ได้ครับ เพราะว่าบางทีมันซ่อนๆ อยู่ เฮาบ่เห็นนะครับ เวลามันเจาะ นี่เสียหายเลยครับนี่ ก็เอามาเตือนภัยกันนะครับ นี่ ต้องได้ตัดถิ่มครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ